สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับMANOIเช่นเคย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย จะมาเล่น Whitty ในโหมด Hard ซึ่งผมเล่นผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง <gasps> เป็นไปได้ยังไง คือแบบผมเล่นแซนดี้เสร็จนี่คืออย่างอื่นง่ายมากอะ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าพอเล่นได้ เพราะว่าแซนดี้มันเร็วไง ก็คือแบบผมกด2อันได้ยังไงก็ไม่รู้ เขาจะทำให้ทุกคนเห็นว่า คนก็สามารถเล่นเพลงได้ เพลงนี้ได้นะฮะ ไม่เกินความสามารถของคน เนี่ย เฮ้ยไปเฮียเฮียชิบหายละ มันจะยากตรง นี้แหละ อย่าดันมา กลับไปที่เดิมเลย มาแล้วของจริง ยังไม่มา ข้างหน้าฮะ ข้างหน้า กดรัวๆ ทำให้รู้สึกมันง่ายจัง โอ้ my god เริ่มขิง โอ้ยเมื่อกี้พลาดเยอะ ไม่พลาดละ โอเคครับ ผ่านแล้วครับ <laughs> ผ่านแล้ว ก็ได้คะแนนเยอะกว่าเดิมปะ เมื่อกี้ได้ 60,000 รอบนี้เท่าไหร่ โห ได้เข้า ไม่ใช่ ได้ 80,000 เลย ได้เยอะขึ้น ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็คิดว่าถ้ามาซ้อมก็ซ้อมเพลงนี้แหละ แต่ว่ามันจะเหนื่อยเหนื่อยหน่อย ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ผมเล่น Whitty Hard ผ่านแล้วครับทุกคน ผ่านแล้วเหลือไททิกกี้ Hard แล้วก็เหลืออะไรวะ ที่มันยากๆแซนดี้ก็คือยากสุด ทิกกี้ Hard แล้วก็คาว เออ ใช่ ครั้งหน้าเราจะมาเล่นทิกกี้กัน ก็สำหรับวันนี้มีแค่เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกด